ครับบางคนอยากบินเพื่ออยากจะบินจริงๆ บางคนอยากบินเพื่อจะไปอวดเพื่อน <laughs> อวดเพื่อนผมไม่ได้ว่าคุณคุณคุณไม่ได้ว่านะ เราไปอวดเพื่อน นะครับ ว่าเอ๊ะฉันก็บินได้นะแต่ลืมไปการบินไม่ใช่ของธรรมดาต้องศึกษาตามขั้นตอนนะครับอย่างที่ผมมีประสบการณ์ผ่านมาส่วนหนึ่งก็เราก็ยังต้องแนะนำถ่ายทอดต่อมีประสบการณ์อย่างไหนมาเจออะไรมาบ้างหรือว่าฟังจากรุ่นพี่ๆมาหรือทางไหนมาบ้างแล้วก็ศึกษาต่อเรียนไม่หยุดเรียนไม่มีวันจบนะครับอากาศนี่เออฉะนั้นแล้ว เวลาจะบินแต่ละครั้งเวลาไปไหนเมื่อก่อนเคยมองทุ่งนาท้องไร่เดี๋ยวนี้มองควันไฟมองยอดไม้ใบหญ้าลมผิวปลิวสะบัดมองเมฆมอง อะไรแปลกๆประหลาดประหลาดเริ่มจะบินเหมือนนกบางคนกลับเป็นละเมอที่บ้านยังมี ละเมอไม่ได้ว่า <laughs> นะถึงขนาดนั้นเลยผมเด็กๆเนี่ยชอบมากถึงขนาด ขึ้นหลังคาบ้านนะครับสองชั้นเท่ากับตึกสองชั้นเนี่ย เอาล่มที่ คุมกันฝนน่ะโดดลงมา ไม่บอกใครก็จุกประมาณพักใหญ่กว่าจะหายนี่คือหมายถึงว่าเราเนี่ยรักนะแต่ไม่มีไม่มีความรักมาเป็นเดิมพันบางคนใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กจนตอนนี้ยังไม่ได้บินเออไกลเกินฝันเกินปัจจุบันเนี่ยไม่ไกลแล้วเราก็รู้อยู่แล้วโลกเราเดี๋ยวนี้พัฒนากันมาเล่นกันเป็นกีฬาแล้วอันนี้อันนี้ใฝ่ฝันมานานแล้วยังครับตั้งแต่
นานฮะตั้งแต่สมัยที่ว่าล่มนั่นนะที่ว่าโดดมาจาก
เอาเด็กๆเด็ก อ่า
นั่นลงน้ำโดดลงน้ำ
ทำอะไรมาก่อนบ้าง
เป็นเด็กนะสมัยก่อนชอบ
แล้วเราทำอะไร
เห็นเวลาแต่ก่อนพ่อเป็นทหารไงเขาเคยโดดร่มมากันนึกว่าอยากจะโดดจากเขา
ครับ อ่ะ อ๋อ
ร่มเพื่อตัดทิ้งมาสองวันเองร่มเขาร่มพ่อนะ
ฮะ
พ่อตายไปแล้วแต่ร่มยังอยู่แต่ตอนนี้เหลือแต่อเนกทุกวันอยู่ในท้ายรถ
ครับแล้วแล้ว
ถืออยู่ประจำ
แล้วแล้วเราเนี่ยเคยทำอะไรไหมครับเกี่ยวกับร่มเคยแอบไปโดดหรืออะไรตรงไหนไหมเคยทำอะไรบ้าง
ก็ ย่างย่างนะย่าง
ยังใช่ไหมครับอืมแล้วคุณ
แต่เคยคิดจะโดดนะแต่ว่าลูกๆห้ามลูกๆห้าม
เคยคิด เลยฮะ
ไม่เคยทำอะไรเด็กเขาร่มแต่เคยทำในร่ม
อ๋อเคยทำในร่มไม่เกี่ยวกับร่มนะฮะ <laughs> คุณเล็กเคยทำอะไรไหมเนี่ยหมายถึงว่าที่อดีตที่ผ่านมาเรารักบินเราชอบบินเนี่ย
โอ้เคยสมัยก่อนผมเป็นเด็กวัดนะผมใช้ผ้าเหลืองเนี่ย
ครับ อืม
เอามาผูกทำเป็นร่มแล้วก็โดด จากยอดไม้
เห็นไหมฮะเคยเป็นเด็กวัดมาก่อนแล้วเอาผ้าเหลือง ความได้รักใจรักนะครับเอามาผูกเป็นร่ม
เอามาผูกเป็นร่มแล้วก็โดดโดดลงน้ำ
แล้วโดดไหม
โดดจากยอดไม้ลงน้
น่ะลงน้ำ
ลงน้ำ
ำใช่
มีหลักมีหลัก <laughs> โดดลงน้ำนี่มีหลักโอ้ยนึกว่าลงดินก็ตกจะเหลือแล้วครับคุณเล็กทำไมเนี่ยมานั่งตรงนี้แล้ว ปัจจุบันเนาะฝันเป็นจริงเนาะฝันเป็นจริงแล้วเคยทำอะไรเกี่ยวกับการบินตั้งแต่เคยเคยฝันใฝ่การบินมาก่อนไหม
เออ
หรือเพื่อนยุเพื่อนช่วยเพื่อนยุไหม
เออ ไม่ครับคือ
หรือไปยุเพื่อน
เออคือชอบดีกว่าครับคือชอบอ่าชอบ
เอาชอบนะ ถึงขนาดหลงไหลเลยไหม
ก็หลงไหลพอสมควรครับ
ครับเคยเคยทำอะไรเกี่ยวกับ ตรงนี้มั้ง
ก็ ก็ไม่ไม่เคยฮะแต่ว่าก็ เห็นที่ไหนก็ชอบดูชอบมองอะไรเงี้ยครับชอบแล้วก็ อย่างตอนเด็กๆก็เห็นทำว่าวเล่นอะไรเงี้ยแหมมันเราน่าจะบินได้อะนะ
ฮะ
ครับนะน่าจะบินได้ พอโตขึ้นเรามีโอกาสเราก็อยากเห็นเขาเล่นร่มแล้วก็อยากจะเล่นร่ม
อืม นะ
ครับ
นี่ก็คุณ
วันนี้สมใจแล้วครับ
สมใจเนาะ
ครับ
คุณเล็กมีนบุรี
มินบุรีครับ
ครับนี่คุณเล็กรังสิต เข้าใจแล้ว ยัง <laughs> ยังไม่ได้พูดพูดยัง
ยังเลยครับ
เหรอฮะ
ผมพูดบ้างนี่
ความใฝ่ฝันแต่เด็ก อยากจะบิน
ผมไม่ไม่ไม่เป็นเด็กเลยอะผมโตแล้ว ผมเล่นวิทยุบังคับเครื่องบิน
อ๋อเล่นเล่นเครื่องบินยุครับมาก่อน
อ๋อวิทยุบังคับมาก่อนเสร็จแล้วพอบินเฮ้ยเราก็ เล่นเล่นแล้วพังบ่อย ตอนนี้อยากจะขึ้นไปบินเองมั่งเองบินเองมั่งบังคับเลยด้วยตัวเอง
อยากบินเองเลย ทำไมคิดช้าจังอ่ะกี่เล่นเล่นเครื่องบินเล็กไม่ยุ่งครับอยู่กี่ปีละ
เนี่ย เลย ประมาณห้าปีละ
ห้าปี
พังไปประมาณเกือบร้อย เครื่องบินนะครับ
<laughs> ครับก็ที่มาที่ไปเล่นบินเครื่องบินยุบังคับนะครับปัจจุบันก็พัฒนามาบินด้วยตัวเองบอกอยากจะขึ้นฟ้าด้วยตัวเอง
บินเองเลยอยากจะขึ้นฟ้าเลย
คุยเรื่องบินคุยทั้งวันทั้งคืน มีเรื่องเดียวนี่แหละไม่รู้เอาอะไรมาคุยกันนะ <laughs> ต่างคนต่างมีประสบการณ์แล้วคุยกันนะมักจะคุยเอ่อคุยเรื่องเดียวกันแล้วก็จะไปด้วยกันได้ร่มเป็นเครื่องร่อนปีกอ่อน นะครับอ่าเป็นเครื่องร่อนปีกอ่อน ทำงานด้วยอากาศอ่าอากาศเข้าไปในร่มจนแข็งตัวยกนะสามารถยกน้ำหนักขึ้นได้ฉะนั้นแล้ว ขีดความสามารถของร่มเนี่ยมีแค่ระดับหนึ่งเท่านั้นเอง นะมี limit แค่นั้นเองเหมือนเราลูกโป่งลอยฟ้า ฉะนั้นแล้ว ต้องคุมด้วย กติกาทั้งหมดหกข้อนะครับประเภทร่ม หกข้ออย่างเคร่งครัดและชัดเจนเลยนะฮะหนึ่งหนึ่งคือเวลา นะสองอากาศ นะฮะ หนึ่งเวลาสองอากาศสามสถานที่ มีการย้ายแบบนี้ กล้องสั่ง <laughs> กล้องสั่งนะครับกฎหกข้อสำหรับเล่นร่มชัดเจนนะครับหนึ่งเวลาสองอากาศสามสถานที่สี่อุปกรณ์ห้านักบินหกครูฝึกวันหน้าครูฝึกไม่มีนะครับ นะฮะ นักบินต้องเป็นครูตัวเอง ท่องให้ได้นะต้องเป็นครูตัวเองนะนะครับแล้วก็ครูฝึกเนี่ยครูนะครับ ผู้ที่ให้วิชาความรู้เราแม้แต่นกที่บินอยู่บนฟ้าผมก็ถือเป็นครูเป็นครูของเรานะครับและสำหรับสำหรับผมแล้วเนี่ยผู้ที่แนะนำเราเนี่ย ถึงจะเก่งไม่เก่งขอให้มีประสบการณ์มีความรู้มาแนะนำเราอ้าวเรารับ นะครับวันหนึ่ง เอ่อ นะฮะครูไม่มี แต่ไม่ได้ตายอยู่อยู่ นะครับนักบินต้องเป็นครูฝึกเอง นะนี่สำคัญ ฉะนั้นแล้วเวลาอากาศสถานที่อุปกรณ์เวลาคืออะไรครับเวลาเช้าเย็นเท่านั้น เช้าเย็นเท่านั้นเพราะว่าเวลาเช้าเนี่ยอากาศยังไม่ร้อน ด้วยแสงดวงอาทิตย์นะครับยังไม่ร้อนในเมื่ออากาศยังไม่ร้อนเนี่ยการขยายตัวของอากาศยังไม่มี อากาศยังไม่เคลื่อนที่ยังไม่ต้องการที่อยู่นะครับนั่นหมายถึงว่าเวลาเช้าถูกต้องอากาศลมท้องถิ่นปกติต้องให้เป็นลมท้องถิ่นปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นลม มรสุมอย่างเงี้ยตะวันตกเฉียงใต้หรือตะวันออกเฉียงเหนือก็แล้วแต่นะครับทั้งสองทางเนี่ยเป็นลมท้องถิ่นปกติไม่มีพายุมาไม่มีฝนฟ้ามาไม่มีอะไรมากวนไม่มีอะไรมารุนแรงกับเราในเวลาเช้าที่เราเล่นสำหรับวันนั้นถ้าไม่มีลมเลยยิ่งใหญ่ นะครับ แล้วก็สถานที่เป็นสถานที่โล่ง ที่แจ้งไม่มีสิ่งกีดขวางเป็นสถานที่ที่ไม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 ่ใช่สถานที่ห้ามบินอย่างเช่นเขตเคหสถานโรงพยาบาลโรงพักสถานที่ราชการต่างๆหรือว่าในเมืองหรือจะทำสิ่งที่จะทำให้ใครเดือดร้อนนะครับควรเล่นในสนามหรือตามชมรมต่างๆที่มีสถานที่อยู่แล้วนะครับในเบื้องต้น นะครับแล้วก็อุปกรณ์ ต้องใช้อุปกรณ์ที่ยัง ยังสามารถ ใช้งานได้อยู่ นะฮะไม่ว่าจะเป็นร่มเป็นฮาร์เนสหรือเป็นเครื่องยนต์อะไรก็แล้วแต่สามารถใช้งานได้นะครับที่ใช้งานไม่ได้หรือหมดสภาพแล้ว อย่าเล่น นะครับจะเกิดอันตราย ในส่วนของอุปกรณ์ส่วนนักบินก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้สภาพพร้อมบินกันแล้วกัน นะครับไม่อดหลับอดนอนมาไม่เครียดมาไม่ทะเลาะกับทางบ้านไม่มีปัญหาเรื่องงานมาคือมาระบายกับตรงนี้ไม่ได้นะฮะ การบินต้องรักษากฎกติกามารยาทร่วมกันอย่างน้อยผู้ที่ดูและพบเห็นเนี่ยจะดูเราเราบินสวยงามบินดีบินแบบสบายๆนะฮะยิ้มแย้มแจ่มใสสนุกกับกีฬาตัวนี้ สมาชิกใหม่ๆก็อยากจะเข้ามาเล่นนะครับเราเองก็ ดีนะฮะแล้วก็ ในส่วนนี้ก็คงเข้าใจแล้วนะครับในส่วนของครูฝึกทั่วไปหรือว่ารุ่นพี่ๆเนี่ยจะแนะนำรุ่นน้องๆได้ ถือว่าเป็นรุ่นรุ่นรุ่นไปแนะนำมีประสบการณ์อะไรมากันแนะนำกันไปนั่นหมายถึงว่า กฎที่บังคับหกข้อ นะฮะซึ่งขาดไม่ได้เลย นะครับตอนนี้เราหลังจากเราทดสอบมาแล้วส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็เอาข้อมูลต่างๆมาส่วนหนึ่งเราวิเคราะห์รวบรวมกันแล้วเนี่ย เป็นกฎบรรทัดฐานสำหรับที่นี่นะครับที่ศูนย์ฝึกกีฬาทางอากาศเขาเอ็นแห่งนี้ นะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาคุยถึงเรื่อง